สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้ จะมาดูสภาพอากาศของวันหยุด นักขัตฤกษ์กันนะครับวันจักรีนะครับ ก็วันนี้วัน พฤหัสที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับก็เป็นช่วงปลายฤดูแล้งแล้วนะครับกำลังจะเข้าสู่ฤดูฝนในช่วงประมาณกลางเดือนพฤษภาคม ซึ่งก็เดี๋ยวอีกประมาณ สามถึงสี่ วันข้างหน้าน่าจะมีฝนตกชุกขึ้นซึ่งก็เดี๋ยวจะ จะจะนำข้อมูลมาเสนอท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้จะพามาอัปเดตข้อมูลอากาศวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ประเทศไทยนะครับช่วงเช้าถึงบ่ายเนี่ยมี อุณหภูมิสูงเนื่องจากว่าได้รับแสงแดดเต็มๆนะครับดูข้อมูลนะครับช่วงเช้านี้จะเห็นว่าประเทศไทยตอนนี้เนี่ย ทั่วประเทศนะครับไม่มีเมฆเลยนะครับก็คือแสงแดดจ้านะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะได้รับพลังงานแสงอาทิตย์สูงนะครับ แล้วก็อากาศน่าจะร้อนนะครับร้อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าพื้นที่ไหนบ้างมีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ โดยโดยหลักๆช่วงเช้าเนี่ยอากาศน่าจะ ร้อนนะครับอากาศน่าจะร้อนได้หลายที่นะครับแล้วก็มีแสงแดด ในส่วนของลมนะครับที่พัดปกคลุมประเทศไทยในช่วงนี้นะครับไปดูลมนิดนึงนะครับ ก็สำหรับลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยช่วงนี้ลมระดับพื้นผิวนะครับ ก็ยัง ในส่วนของ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางก็เป็นลักษณะของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้นะครับที่ยังพัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมนะครับแถบ ภาคเหนือโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีลักษณะความชื้นสูงลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดมานะครับ ในขณะที่ภาคใต้นะครับช่วงนี้ก็มีลมตะวันออกนะครับค่อนข้างกำลังแรงนะครับพัดปกคลุมนะครับเพราะฉะนั้นภาคใต้ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ มีโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะนะครับในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูลักษณะพยากรณ์อากาศในในวันนี้นะครับที่เป็นข้อมูลโดยใช้ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางแห่งยุโรปนะครับในการ คาดการณ์สภาพอากาศในในในวันนี้นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยก็ อากาศน่าจะร้อนจัด ทุกพื้นที่นะครับ อากาศน่าจะร้อนจัดทุกทุกพื้นที่แล้วก็ช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับฝนหลายพื้นที่โดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้มีหลายๆที่เกิดฝนนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำ เดี๋ยวเราไปดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้นิดหนึ่งนะครับตามการคาดการณ์ช่วงนี้ถ้าท่านผู้ชมดูตรงนี้จะเห็นว่ารอบๆประเทศไทยเราโดยเฉพาะด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็ มีกลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับซึ่งก็เป็น ลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งถ้าลมนี้พัดเข้าปกคลุมประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ก็จะมีฝนชุกนะครับ ฝนเกิด ฝนตกบ่อยนะครับ นั่นก็คือเป็นสัญญาณเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ แต่ระหว่างนี้ก็ยังไม่มีนะครับ น่าจะอีกประมาณ สองสาม วันก็เดี๋ยวน่าจะเห็นสัญญาณครับ เดี๋ยวดูลักษณะสภาพอากาศทั่วไปในวันนี้นะครับ พอช่วง นี่นะครับ ช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเห็นว่าภาคใต้ค่อนข้างจะมีฝนเยอะนะครับ หลายๆพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะในส่วนนี้นะครับ ภาคใต้ตอนล่างนะครับ มีฝนก็พี่น้องที่อยู่ภาคใต้ก็มาระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ในส่วนของภาคใต้ ส่วนภาคอื่นนะครับ ในส่วนช่วงบ่ายถึงค่ำก็จะมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ ได้เช่นกันนะครับ โดยเน้นส่วนของภาคตะวันออก แล้วก็ ภาคตะวันตก แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางส่วนนะครับ ในในวันนี้นะครับ ตามลักษณะโมเดลที่ทางศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางแห่งยุโรปได้ได้ทำข้อมูลไว้ แล้วก็ภาคใต้เสี่ยงฝนตกหนักนะครับ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังในส่วนของภาคใต้มีหลายพื้นที่ที่เสี่ยง ที่จะมีฝนนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของจังหวัดในส่วนจังหวัด ที่เป็นใต้สุดนะครับ ก็ ก็เป็นจังหวัดที่ข้างล่างนี้นะครับ ก็เป็นเสี่ยงภัยสีเหลืองนะครับ ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของ มีโอกาสที่จะเกิดการเสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ ก็มีตั้งแต่ สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล พัทลุง แล้วก็ยะลานะครับ ที่เป็นจังหวัดเสี่ยงที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในวันนี้นะครับ ก็ก็พี่น้องที่อยู่แถวนั้นก็ระมัดระวังในส่วนของฝนตกนะครับ ส่วนภาคอื่นนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือและอีสานก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ แล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกก็เช่นกันนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในบางส่วนนะครับ ทีนี้พยากรณ์อากาศนะครับ ตามการคาดการณ์นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง พรุ่งนี้เช้านะครับ ก็ภาพรวมนะครับ ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือก็อากาศร้อนนะครับ ถึงร้อนจัดนะครับ อุณหภูมิสูงสุดถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียสได้นะครับ มีโอกาสที่จะแตะ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสได้นะครับ ในส่วนของภาคเหนือนะครับ แล้วก็ บางส่วนก็จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ โดยเน้นที่แถวตอนบนนะครับ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์นะครับ เน้นด้านตอนบนแล้วก็ด้านตะวันตกนะครับ แล้วก็ตอนกลางรอยต่อระหว่างอีสานกับ เหนือนี่นะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนเช่นกันนะครับ อุณหภูมิ มีมีโอกาสที่จะแตะ สี่สิบเอ็ด องศานะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับ แล้วก็บางพื้นที่ร้อนจัดนะครับก็ระมัดระวังนะครับแล้วก็มี ฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับก็เมื่อวานนี้ในส่วนของภาคอีสานหลายๆพื้นที่ก็ได้รับฝนนะฝนค่อนข้างจะกระจายตัวดีในช่วงนี้นะครับ โดยเน้นที่เลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงนะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับช่วงเช้าถึงเที่ยงถึงบ่ายเนี่ยก็อากาศจะร้อนจัดนะครับก็วันนี้แดดแสงแดดจ้านะครับเพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังในส่วนของคนที่ทำงานในที่กลางแจ้งนะครับระวังฮีทสโตรกนะครับ ในส่วนของภาคกลางนะครับภาคกลางอากาศร้อนครับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันแล้วก็ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็อยู่แถวสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีและอุทัยธานีนะครับ แล้วก็อุณหภูมิสูงสุดมีโอกาสที่จะถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้ก็เฝ้าระมัดระวังนะครับ ในส่วนของ กรุงเทพและปริมณฑลนี้นะครับกรุงเทพและปริมณฑลวันนี้ อากาศร้อนนะครับก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับอุณหภูมิสูงสุด ถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ โอกาสเกิดฝนจะค่อนข้างจะน้อยนะครับในวันนี้ในส่วนของภาคกลางนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกนี่นะครับภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในบางพื้นที่นะครับ โดยคิดเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่แถวชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับในส่วนของ ภาค ตะวันออกนะครับฝนค่อนข้างจะชุกนะครับในส่วนของภาคตะวันออกภาคใต้บ้างนะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับฝนตกหนักบางแห่งนะครับ โดยเน้นแถวนี่นะครับโซนนี้ พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ แล้วก็ภาคใต้ฝั่ง อ่าวไทยนะครับอากาศร้อนนะครับฝนฟ้าคะนองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเน้นที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาและยะลานะครับนี่ก็เป็นภาพรวมของการคาดการณ์อากาศวันนี้นะครับก็หลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ สำหรับท่านที่รอฝนยังไม่ได้สักทีก็อดใจรออีกนิดนะครับอีกไม่นานก็น่าจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเดี๋ยวจะมีการคาดการณ์ให้เห็นนะว่ามีสัญญาณบางอย่างที่ บอกว่าฝนน่าจะดีในช่วงต้นต้นหน้าฝนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูลักษณะโมเดลการจำลองการเกิดพายุสายฟ้าบ้างนะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็ ช่วงเช้าก็ยังไม่มีอะไรนะครับแต่ช่วงพอบ่ายถึงค่ำนี่ก็ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับ ในบางพื้นที่นะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับก็ก็เป็นโมเดลเมื่อวานนี้มามาเยอะกว่าคาดหมายไว้ในส่วนของปริมาณฝนที่ตกนะครับ ก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube สอเกษตรวันหยุดนะครับขอบคุณครับ